สวัสดีครับนายpiyawat bilarwang รหัสศูนย์เก้าแปดครับนี่จะมาดำเนินการต่อ วงจร Arduino เข้ากับลิงก์ครับ มาที่แอป Arduino ครับ บรรบรรทัดที่สองและบรรทัดที่สามผมได้เอามาจากเว็บไซต์ Bing ครับ นี้ตรงนี้ครับ คัดลอกแล้วก็นำมาวาง ที่บรรทัดที่สองและบรรทัดที่สามได้เลยครับ จากของและของบรรทัดที่ยี่สิบ ผม คัดลอกมาจาก หน้าเว็บไซต์ Bing เข้ามาที่ Data Stream กดคัดลอกมาครับ บรรทัดที่ยี่สิบสาม บรรทัดที่ยี่สิบสาม ขาของ บอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหกต่อกับขา ดี ซี ครับ ที่วิธีการต่อ วิธีการต่อขา ดี ซี ต่อกับขา ขาบวกของหลอดไฟ ขาลบ ของหลอดไฟต่อเข้ากับตัวต้านทาน และขาตัวต้านทานอีกข้างต่อเข้าต่อเข้ากับกาวครับ ผมจะมาแสดงวิธีการทำให้ดูครับ
ไหนอ่ะ ไหน
ครับ หลอดไฟจะติด กดอีกทีหลอดไฟจะดับครับ ครับขอบคุณครับ
แต่ทำไมเอาฟิลเตอร์